เดี๋ยวเรามาทำเส้นใหญ่ราดหน้าทะเลกันนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็เอาซีอิ๊วดำค่ะ มาคลุกกับเส้นใหญ่ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปผัด คลุกเพื่อให้เส้น สีมันสม่ำเสมอกันเวลาผัดออกมาจะสวยค่ะ เราไปผัดเพื่อให้เส้นใหญ่มันหอมนะคะ ทุกคน นี่ค่ะเราก็ขยำไปให้เข้ากันแล้วแล้วค่อยไปผัดค่ะ แล้วก็มาผัดเส้นกันค่ะ ผัดให้หอม นี่ค่ะเส้นใหญ่ของเราก็ผัดเสร็จแล้วนะคะ หอมมากนี่เขาจะโดนไฟร้อนๆแล้วเขาจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้ จะหอมมากค่ะหอมมาก เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาผัดกุ้งกับปลาหมึกรอไว้นะคะ เราจะไม่ไปใส่ผัดในน้ำค่ะเพราะไม่งั้นปลาหมึกกับกุ้งมันจะหดหมดค่ะ เราผัดข้างนอกค่ะ ใส่ปลาหมึกลงไปค่ะ ใส่กุ้งลงไปด้วยค่ะ ถ้าเราไปผัดในน้ำราดหน้ากุ้งกับหมึกจะหดหมดค่ะ เดี๋ยวเราจะมาผัดหมูกันค่ะ ใส่หมูด้วย เพราะเราไม่ได้ผัดหมึกกับกุ้งลงไป แล้วก็ใส่หมูลงไปค่ะ หมูนี่เป็นสะโพกหมูหมักกับน้ำตาลมันจะได้นุ่มค่ะ หอมมาก หอม อืม ใส่เต้าเจี้ยวลงไปด้วยค่ะ จะได้หอมหอม อืม มันหอมมาก แล้วก็ใส่น้ำลงไปค่ะ เราใช้น้ำร้อนที่ต้มแล้ว แล้วก็ใส่ซอสฝาเขียวลงไปหน่อยค่ะ จะได้หอมๆ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย ชูรส เราก็มาใส่แป้งเท้าลงไปนะคะ เราใช้แป้งเท้าค่ะ เราไม่ใช้แป้งมัน แป้งเท้า เวลากินเราคนไปเขาจะไม่คืนตัว ถ้าใช้แป้งมันคนไปนานๆ แล้วก็จะคืนตัวใสค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ เราใส่ไข่สามฟอง นี่ค่ะ แล้วก็ตี ตีไข่ให้แตก ตีไข่ให้แตก ไข่ไก่แตกง่ายค่ะ นี่ ไม่ตีเดี๋ยวไข่สุก <laughs> น่ากินมากค่ะ ทุกคน เดี๋ยวเรามากินกันเนาะ นี่ค่ะ นี่ แล้วก็ใส่ผักคะน้าลงไปค่ะ นี่ค่ะคะน้า หมึกกุ้งเราหอมมาก นี่ค่ะ หมึกกับกุ้ง สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน
สวัสดีครับ
มาพบปานิดกับลูกชายท่องม๊า พา Eats นะคะ วันนี้วันนี้มีเมน
วันนี้มีเมนูน่ากินอีกแล้ว
ู
เป็นเมนูราดหน้าทะเลกุ้งปลาหมึก
อืม เส้นใหญ่ เส้นใหญ่
เส้นใหญ่ แล้วก็ อื้อหือผัดกับเส้นใหญ่แบบจุกๆเลย
<laughs>
แล้วก็โอ้โหปรุงแบบแซ่บๆเลยยังไม่ได้คน
อืม ยังไม่ได้คนราดพริกอืม
อ่า <laughs> ดู นี่คุณผู้ชมนี่หนวดหนวดหนึ่งหนึ่งในสามนะ
หนวด
เพราะเป็นหมึกตัวใหญ่
อืม หนวดปลาหมึกแล้วก็กุ้ง
อืม
แล้วก็ใส่หมูไปด้วย
ใช่หมู
แต่หมึกกับกุ้งอ่ะ เราจะผัดไว้ข้างนอก แยกถ้าเราไปต้มภายในน้ำจะหดหมดค่ะ
ใช่เพราะว่า มันจะหดแล้วก็บางทีกุ้งมันก็จะเละเนาะอืม
อืม อืมปานี้ก็เลยต้องใช้ เพื่อให้น้ำหอมหวานใช้วิธีเอาหมูหมักไปผัดแทน
ใช่ก็ก่อน
ค่ะ
รับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง ม๊า พา Eats ด้วย
อ่า เป็นกำลังใจให้ช่องม๊า
จะได้ ใช่จะได้ดูคลิปดีๆคลิปใหม่ๆก่อนใครเนาะอืมก็มากินด้วยกันเลยครับ
พา Eats อืม คน
คน
อันนี้อาต้อมช้อนกับช้อนไหม
นี่คุณผู้ชมจุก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 อีกแล้วหมึกกุ้งแน่นๆเลยคุณผู้ชมบอกเลยนี่ใช้เวลาในการคนหน่อยเพราะว่ามันเยอะ
อ่ะช้อนกับช้อนอ่ะ อืม อืม
<laughs> แล้วก็ชามมันใหญ่
ใส่แป้งวันนี้ก็จะใช้แป้งเท้า
ใช่สูตรสูตรสูตรอยู่ในต้นคลิปเลยคุณผู้ชมก็ฝากไปรับชมฝากเป็นกำลังใจให้กันเนาะ
อ่า อืม อืม โอ้โห
น่ากินมากคุณผู้ชม
น่ากินมาก
ใส่ทั้งอ่าปรุงทั้งพริกพริกทำอะไรนะพริกพริกป่นแล้วก็พริกเลยนะพริกขั่วเนาะ
พริกป่น พริกขั่วพริกป่นคั่ว คั่วหอมๆแล้วก็อะไรนะ
ใช่
น้ำส้ม พริกดอง
ใช่อืมน่าทานมากแต่ต้องคนทั่วๆนะ
อืมอืมอืม
เดี๋ยวมันจะแบบ
อืม
โอ้ไอน้ำมันอ่ะข้นแล้วก็เหนียวมากเลยนะต้องใช้เป็นแป้งเลยนะ
อืม แป้งเท้า
อ่าให้คุณผู้ชมรู้เป็นแป้งเท้านะตีตีก่อนจะใส่ให้มันให้มันเขาเรียกอะไรนะเข้ากันก่อนก่อนจะเอาลงไปไม่งั้นมันจะจับเป็นก้อนเนาะ
อืม ลองหกฝั่งนู้นนะครับ
ว้าบป๊าบ
อืม
อี
โอเคแล้วมั้ง
ลองชิมซิโอเคยัง
หิวแล้วหิวแล้ว
โอเคชิมซิ
อืมแซ่บ
อืมอร่อยมากคุณผู้ชมอือหือวันนี้เมนูเด็ดอีกแล้วเอาอะไรดีแม่เอาอะไรดีเอากุ้งก่อน
อร่อยอ่ะ กุ้ง
อ่ะกุ้งก่อน
แม่ชอบกุ้ง
ไม่ตีกันแม่ชอบกุ้งลูกชอบหมึก
นี่ขนาดผัดไว้ข้างนอกตัวยังแทบจะหดนะ
อืม
ถ้าไปไปผัดแล้วก็ต้มในนั้นอ่ะหดหมด
แต่หมึกมันตัวใหญ่ไม่หดเราผัดไม่ผัดกับกระเทียมแล้วนะจะได้หอม
อืม หอมมาก อืม
อือหืออืม
เป็นไงฝีมือแม่อะ
อร่อย
อร่อย
อืม
อร่อยหมดอ่ะ
อืม
แม่ทำอะไรอร่อยหมด
อือหือ
มีใส่ไข่ไปด้วยค่ะ วันนี้ตีไข่ลงไปด้วยสามฟอง
ไม่ยากทำไม่ยากเลยไปดูคลิปได้อร่อยด้วยคุณผู้ชมบอกเลยอืมอืม
ไม่ยาก อืม อร่อยจริง
อืม
อร่อย อร่อย
ใครว่าทำราดหน้ายากใช่ไหมเส้นใหญ่
ปลาหมึกชิ้นใหญ่เลยแต่เคี้ยวได้ไหมเนาะ
นี่นี่หนวดหนวดคุณผู้ชมนี่
อร่อยเนาะ อือหือ
อืม อืม เดี๋ยวแม่ลองกุ้งเยอะอยู่นะใส่ไปกุ้งใส่หมึกไปเยอะเลยคุณผู้ชม
หมึกเยอะกุ้งเยอะ ไม่เอาหนวดแม่ไม่เอาหนวดไม่เอากุ้ง
นี่ ของดีไม่กิน
อืม อร่อยมาก
อื้อหือ
เนื้อหมูก็นุ่ม มันนี่ใช้เนื้อสะโพกหมูหั่นแล้วก็หมักกับน้ำตาลแช่ตู้เย็นไว้จะนุ่มค่ะ
น้ำอร่อยมากเลยมีกลิ่นเต้าเจี้ยว
อร่อยอร่อย
ผัดเต้าเจี้ยวเข้าไปเนาะ
อ่าใส่เต้าเจี้ยวไปด้วยสูตรสูตรอยู่ในต้นคลิปแล้วดูได้เลย
หอม หอมกลิ่นเต้าเจี้ยวอื้อหือ สำหรับคนชอบเต้าเต้าเจี้ยวน้ำหอมเลยอ่ะ
อร่อยมาก
อืม ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ นี่กินทะเลล้นๆเลย คุณผู้ชม ทำเองก็จัดเต็มอย่างเงี้ยแหละเนาะ
อืม
ได้ เนื้อเนื้อเน้นๆเนาะ
ซื้อเขากินอยากให้ใส่เยอะๆเขาก็ไม่เยอะให้เราหรอก เยอะได้เพิ่ม
ธรรมดาเขาเอากำไรเนาะเขาต้องเน้นกำไรธรรมดา
ได้ เยอะก็เยอะได้อยู่แต่ต้องเพิ่ม เพิ่มเงิน
อันนี้เราอันนี้เราก็ เขาเรียกคัดสรรวัตถุดิบเองนะ
อืม
อืม อื้อหือ อร่อยมากคุณผู้ชม
ถูกใจเขาแหละ หนวดเยอะจัง
อืม หนวดใหญ่มาก
วันนี้เคี้ยวไม่ค่อยได้วันนี้เคี้ยวเคี้ยวกรามข้างเดียว อุ้ย ไม่ได้ก็ต้องยกจานละ อืม ต้องอย่างนี้
อืม
แซ่บมากอร่อยจริงๆ ใช้แป้งเท้าอ่ะมันจะไม่คืนตัวมันจะเหนียวอยู่อย่างนั้น
ใช่
เคยเคยใช้แป้งอะไรนะแป้งมันอ่ะ
ข้าวเจ้า
แป้งมัน
<laughs>
<laughs> ข้าวเจ้าทำไม่ได้ลูก
แป้งทอดกรอบไม่ได้
เอ่อแป้งมันพอคนไปคนไปมันก็จะคืนตัวเป็นน้ำราดหน้าที่ใส
ใจใสใช่ไหม
อืม
เหมือนน้ำเปล่าเราเนาะแต่แค่เป็นสีราดหน้าเฉย
อืม
เส้นก็อร่อยนะคุณผู้ชมหอม
หอม
ผัดเส้นด้วยไม่ได้แบบ อยู่ๆก็เอาไปใส่เลยอะไรเงี้ย
อืม
ผัดเส้นกับซีอิ๊วดำก่อนนะ
มีเนื้อหมูด้วยนุ่ม
อืมหมูนุ่มนะ
อืม
แปลกไปหมักน้ำตาลอย่างเดียวคุณผู้ชม
หมักน้ำตาล
ใช่ไหมน้ำตาลอย่างเดียวปะ
ไม่ไม่ไม่ต้องใช้น้ำตาลเยอะ แค่คนคนเข้ากันแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้
อืมหมักเข้าตู้เย็นไว้อืมเนื้อนุ่ม
นุ่ม อื้อหือ กุ้งเยอะนะเนี่ย อืม
อืมเส้นนี่ผัดเยอะนะแม่เนาะ
เยอะ
ที่จริงเป็นเส้นมาม่าก็ได้นะเส้นหมี่เส้นอะไรก็ได้เส้นใหญ่ชอบเส้นใหญ่สุด กับเส้นมาม่าแล้วก็หมี่กรอบ
เส้นไวๆอ่ะ เนี่ยเป็นมาม่าไวๆเนี่ยอร่อยหอม
แต่เขาไม่ค่อยมีเส้นบะหมี่เนาะมันจะเป็นหมี่กรอบแทนนะแม่เนาะใช่ไหม
อืม
เส้นหมี่กรอบก็ชอบกินนะแต่ต้องแบบ ราดแล้วกินเลยนะไม่งั้นไม่กรอบ
แม่ไม่เคยกินอ่ะอันนั้นอ่ะ
อร่อยกรอบหอม จะเอาแบบเหมือนกินแบบกรอบ
ส่วนใหญ่ถ้าแม่จะกินแม่จะกินเส้นใหญ่กับเส้นหมี่
ๆอืม
อร่อยจริง
อืมหัวกุ้งนี่ตัวอร่อยเลยนะแม่
อืม
มันมัน อืม หนวดเอาไหมเอาไหม
มาก
ไม่สนใจเสร็จแล้ว
กุ้งไม่ขาด
อืม อืม
อืม
อืม
อืม อร่อยมาก
ไข่หอม
มีไข่หมึกด้วยนะแม่ใส่ลงไปอยู่
เนาะ
อืม
แต่มีแค่บางตัวไม่เยอะไม่ให้ช่วงมัน
อืมเป็นบางตัวอืม
ถ้าช่วงมันตอนนั้นที่เราเคยเอามาย่างกันนะแม่มีทุกตัวเลยเนาะโหแล้วแบบตัวมันใหญ่คุณผู้ชมหมึกมันเต็มท้องเนี่ย มันนะ
หอมเส้นด้วย
อืม อร่อยไม่อร่อยก็ดูเอา อืม
อร่อยมาก
ปึ๊บ อืม คุณผู้ชมดู ชามมาเริ่ม
แซ่บมากแซ่บหลาย
เคี้ยวเจอกระเทียมนี่ ทำกับหมูไปหอม
หมึกยังมีอีกหลายเลยลูก
อืม อืม หนวดเยอะมาก
หนวดเยอะนะ
เยอะ เพราะมันผ่าเป็นหลายชิ้นนะมันใหญ่อะ
แซ่บ
สะใจไหม อยู่เขาบอกว่าอยากกิน
นี่ไหม
อยากทำราดหน้าทะเล
เขาจะทำอะไรรู้บอกแม่อยากกินราดหน้า
อืม
โอ้โหอิ่มอร่อยแซ่บ
อืม
ขอโทษเลยเป๊ปซี่
แทบจะล้นนะ ไม่เหลืออะไรแล้ว
วันนี้ป้านิดก็ ต้องขอตัวลาก่อนนะคะเพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้ป้ากับลูกด้วยนะคะช่อง ม๊า พา Eats วันนี้ขอตัวก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอาให้หมด ดีไม่พอด้วยนั้นเนี่ย มีเส้นอยู่ใช่ไหม
อืมมีอยู่
อือหือ